มีสาวท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาเล่าประสบการณ์ของเธอให้ฟังนะคะ เธอบอกว่าเธอรู้จักกับผู้ชายทางอินเทอร์เน็ต รู้จักกับฝรั่งนะคะ ในเว็บหาคู่เว็บหนึ่ง แล้วทีนี้หลังจากที่รู้จักคบหากันมา เขาคุยกันนะคะ คุยกันประมาณปีหนึ่งนะคะ เขาก็บินมาหา แล้วก็มาอยู่กับเธออยู่ 3 อาทิตย์นะคะ จากนั้นเขาก็กลับไป แล้วก็ติดต่อคุยกันนะคะ เขาส่งเสียเงินทองบ้าง ไม่ทุกเดือนนะคะ แต่ว่าก็ให้เดือนเว้นเดือน หรือถ้าเธอมีเหตุผลอะไรสำคัญสำคัญ เขาก็ให้ความช่วยเหลือนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินเยอะอยู่ เธอบอกแบบนี้นะคะ หลังจากที่เขาเที่ยวไปเที่ยวมาแบบเนี้ยนะคะ ประมาณ 3 ปี เธอก็สงสัยว่า เฮ้ย ทำไมเขาไม่ขอแต่งงานเลยนะคะ แล้วเขาไม่พูดถึงเรื่องแต่งงานหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเธอนะคะ ไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ย เอาอย่างนี้สิ ลองมีลูกสิ เขามาอีกครั้งหนึ่งก็แบบว่า โอ้ย เงา อันนะ ก็ปล่อยท้องเลย เธอบอก เพื่อนเธอบอกแบบนี้นะคะ ปล่อยท้องดีที่สุด เพราะว่าเขาจะได้จดทะเบียนสมรส แล้วก็พาเธอไปอยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วทีนี้พอเขาเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ เธอก็ปล่อยเลยนะคะ ก็ทีนี้พอเขากลับไป เธอก็บอกเขานะคะ ก็ติดต่อกันคุยกัน เธอก็บอกว่า เนี่ย ฉันไปตรวจมานะ หมอบอกว่าฉันท้อง เขาก็ตกใจ เขาบอกว่า เฮ้ย คุณไม่ได้ป้องกันเหรอ เธอบอกว่าเธอลืม ครั้งสุดท้ายที่เขามาน่ะ เธอลืม เธอไม่ได้กินยา ไม่ได้อะไร ไม่ได้ไปฉีดยา หรือไม่ได้ป้องกันอะไรเลยนะคะ เขาก็ตกใจนะคะ เขาบอกว่าเรามีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันนะ แล้วก็ตั้งใจคุยนะคะ เขาบอกว่าเขาแต่งงานกับเธอไม่ได้ เพราะว่าเขามีเมีย มีลูกอยู่ประเทศนี้แล้ว ไอ้ที่เขาไปหาเธอได้อะ ลูกกับเมียเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ เพราะว่าเขาไปเที่ยวพักผ่อน เมียเขาก็ไปเที่ยวอีกประเทศหนึ่ง เขาก็มาเที่ยวอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งจะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ ก็เลยมีโอกาสให้เขาแวบหาเศษหาเลยได้นะคะ แต่จริงๆ แล้วเขารักเธอ เขาบอกแบบนี้ ผมรักคุณนะ แต่ แต่ผมให้สถานะอะไรคุณไม่ได้ เราคบกันแบบนี้ก็ไม่มีปัญหา เราก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ทำไมคุณปล่อยให้ตัวเองท้อง เธอก็อึ้งไปแล้วก็ร้องไห้สารพัดนะเขาบอกว่ามีสองทางให้เลือก ไปเอาเด็กออก หรือว่าคุณก็เก็บเด็กคนนี้ไว้ แล้วก็เลี้ยงไว้ส่วนคุณกับผม เราเลิกกันนะคะ แล้วเขาก็หายไปเลยนะคะ ตัดช่องทางการติดต่อของเธอทุกอย่าง เธอติดต่ออะไรเขาไม่ได้เลย เธอไม่รู้ว่าเขาอยู่รู้แต่ว่าเป็นคนประเทศเนี้ยอยู่เมืองเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ หรืออะไรหรือเบอร์โทรส่วนตัวเขาหรือเขาทำงานอะไร เธอไม่รู้เกี่ยวกับตัวเขาเลยนะคะ รู้แต่ว่าเขาโอนเงินมาให้นะคะเขาชื่อนี้นามสกุลนี้ เธอก็พยายามไป search หานะคะ ชื่อนี้นามสกุลนี้มันก็ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ ชื่อเหมือนกันซ้ำๆกันเยอะมาก ชื่อนามสกุลซ้ำกัน ซึ่งเธอก็หาไม่ได้ค้นหาอะไรไม่ได้ จะไปติดต่อมีหลายคนแนะนำไปติดต่อสถานทูต เธอก็บอกจะไปติดต่อสถานทูตในฐานะอะไรนะคะ ในที่สุด เธอก็ยอมนะคะ ยอมที่จะเลี้ยงลูกด้วยตัวเองปล่อยให้น้องเกิดมานะคะ เธอบอกว่าลูกน่ารักมาก เธอไม่เสียใจเลยนะคะ ที่เธอมีลูกคนนี้ แล้วตอนนี้เธอก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับฝรั่งนะคะ อีกประเทศหนึ่ง แล้วเธอก็เล่าทุกอย่างให้เขาฟังนะคะ ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพราะฉันรักเขามาก ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเขามีครอบครัวแล้ว แต่ว่าฉันก็ยอมที่จะเก็บเด็กคนนี้ไว้ เพราะว่าเขาเกิดจากความรักของฉัน อะไรแบบนี้ ซึ่งสามีใหม่ของเธอก็โอเคนะคะ เขาอายุเยอะกว่าเธอแล้วเขาไม่สามารถมีลูกได้นะคะ เขาเป็นหมันตั้งแต่เกิดนะคะที่เล่าให้ฟัง เขาเคยแต่งงานกับคนประเทศเดียวกัน แล้วก็หย่ากัน เพราะว่าฝ่ายผู้หญิงอยากมีลูก แต่เขามีให้ไม่ได้นะคะ แล้วทีนี้มาเจอกับเธอก็ตอบโจทย์เขาได้นะคะ เขารักลูกของเธอมากนะคะ ตอนนี้ชีวิตเธอ happy ดีนะคะ ลูกก็ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วเธอกับลูกก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรล่ะ สามีนะคะ คนปัจจุบันก็รับลูกคนนี้เป็นลูกของเขานะคะ เป็นบุตรบุญธรรมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะป้าแก้วไม่ค่อยเข้าใจระบบสักเท่าไหร่นะคะ เป็นลูกของเขา ก็ตอนนี้ก็อยู่นะคะ แล้วก็เธอไม่คิดที่จะบอกลูกนะคะ ว่าพ่อจริงๆเขาเป็นใคร เพราะว่าเธอไม่ได้ระบุว่าใครเป็นพ่อของเด็กนะคะ ระบุแค่ คนที่ไประบุเป็นพ่อของเด็กก็คือพ่อของเธอนะคะ คุณตาของลูกนะคะ ซึ่งพ่อแม่ครอบครัวของเธอก็ไม่มีปัญหานะคะ แถมยังรักลูกของเธอมากด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กน่ารักเป็นลูกครึ่งตาสีฟ้าเลยนะเธอบอกแบบนี้นะคะ ก็นำเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์ว่าการที่เราคิดว่าเราท้องแล้วฝรั่งจะรับผิดชอบจะเลี้ยงดูคุณคิดผิดนะคะ หลายรายที่เจอแบบนี้นะคะ เธอก็เลยนำเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์นะคะ หลายคนเลือกที่จะไม่เก็บเด็กไว้นะคะ แต่เธอเก็บเด็กไว้นะ ก็น่าชื่นชม คือคนไม่รู้นะก็ไม่รู้ ต่อไปก็ต้องใช้สติมากๆ หลายๆท่านนะคะ สาวๆ อย่าคิดว่าปล่อยให้ตัวเองท้องแล้วฝรั่งเขาจะรับผิดชอบเขาจะเลือกเราเขาจะเอาเราไปอยู่ด้วยไม่ใช่นะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องได้เลี้ยงลูกตามลำพังเนาะยังไงก็เอาเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ ให้หลายๆคนได้ฉุกคิดว่าการที่เขาจะรักนะเป็นยังไงเขาก็รัก แต่ถ้าคนมันจะหลอกยังไงมันก็หลอกนะคะแล้วเผลอๆพอมีลูกปุ๊บเขาก็ถีบหัวส่งเลยนะคะ อย่าคิดว่าฝรั่งเป็นสุภาพบุรุษฝรั่งดีไปซะทุกคนไม่ใช่นะคะ ไอ้คนพูดดีๆกับเรานี่แหละพวกนี้น่ากลัวปากหวานโรแมนติกนะคะพวกนี้น่ากลัวแต่คนพูดตรงๆอ่ะดีที่สุดนะคะยังไงก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ เพราะว่านิสัยของแต่ละคนนะคะ มันเอาไปเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งไม่ได้นะคะ เราต้องเรียนรู้คนของเรานะคะ เรียนรู้เองนะคะ แล้วก็เอาประสบการณ์ของคนอื่นๆมาปรับเปลี่ยนใช้กับชีวิตของเรานะคะ ว่าอันไหนมันเข้ากับชีวิตเรา อันไหนมันไม่เข้ากับชีวิตเรา เราอยู่กับเขาเราต้องรู้นะคะ เราต้องรู้นิสัยของเขามากกว่าคนอื่นๆเลยนะ ไปแล้วค่ะไอ้ที่แก้มแดงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ คืออากาศข้างนอกมันเย็น แล้วทีนี้พอเข้ามาในบ้านมาเปิดฮีเตอร์ มันก็คงจะร้อนนะคะ แต่ว่าในความที่มันหนาวนะคะ แก้มมันก็เลยแดงแดงโดยไม่ต้องใช้ประชอนนะคะหลายคนที่อยู่ต่างประเทศจะรู้ดีนะคะว่าถ้าเข้ามาในบ้านแล้วเปิดฮีเตอร์เนี่ย น่าจะแดงแบบเนี้ยนะคะ ไปแล้ว